ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 461 หาพบแล้ว ลู่อี้พบรูปภาพนั้นในห้องของฟ่านซือโย หลังจากอ่านลายมือบนภาพเขาก็นำรูปภาพออกไปทันที ซูถิงเจิ้งผู้นี้หาตัวได้ไม่ยากนักอย่างไรเสียเขาก็เป็นอัจฉริยะชื่อเสียงโด่งดังแห่งเมืองหลีทว่าหลายปีมานี้หลังจากที่สอบผ่านเขากลับไม่ยินดีไปสอบขุนนางที่เมืองหลวงเรื่องนี้ทำให้หลายๆคนไม่เข้าใจนัก ลู่อี้นำคนของตนรุดไปที่บ้านของซูถิงเจิ้ง ชื่อเสียงของชายหนุ่มแม้จะเป็นเพียงชื่อเสียงเล็กๆไม่อาจเทียบได้กับชื่อเสียงของผู้มากพรสวรรค์อย่างลู่อี้ทว่าซูถิงเจิ้งกลับใช้ชีวิตดีกว่าใต้เท้าลู่มากมายนักบ้านเขามีทางเข้าถึง3ทางและทางออกถึง2ทางมีบ้านเช่นนี้อยู่ในเมืองหลีนับว่าเป็นครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะย่ำแย่ จือเชียนกระโดดข้ามกำแพงไปเปิดประตู ทุกคนบุกเข้าไปทันที ใต้เท้ามีเสียงตะโกนเข้ามาจากในห้อง ลู่อี้รุดเข้าไปในห้องโถง จึงเห็นซูถิงเจิ้งและฟ่านซือโยแขวนคออยู่กับขื่อคานบ้าน ก่อนที่ลู่อี้จะทันได้กล่าวสิ่งใดจือเชียนก็กระโดดขึ้นไปบนขื่อตัดเชือกเพื่อปล่อยทั้งสองคนลงมาจวินจู่ยังมีลมหายใจแต่เจ้าเด็กคนนี้ไม่มีลมหายใจแล้ว ค้นให้ทั่วบ้านดูว่ายังมีเบาะแสที่ใดอีกหรือไม่ลู่อี้เอ่ย ส่งจวินจู่ไปยังโรงหมอรอนางตื่นขึ้นมา ข้ายังมีบางอย่างต้องถามนาง ส่วนศพของซูถิงเจิ้งนั้น ลู่อี้ตระเตรียมให้ลูกน้องที่ไว้ใจส่งไปยังที่ทำการของเจ้าหน้าที่อู่จั่วหนึ่งและสั่งให้เขาเฝ้าศพระหว่างทำการตรวจสอบ ใต้เท้าในผนังมีศพสตรีคนหนึ่งขอรับ เมื่อลู่อี้มาถึงลูกน้องเขาจึงนำศพสตรีคนนั้นออกมา ศพสตรีนางนั้นสวมใส่ชุดกระโปรงปักลายผีเสื้อข้อมือสวมใส่กำไลหยกเคลือบสีชมพูเข้มเมื่อมองเครื่องประดับบนร่างกายและรูปร่างนั้นแล้ว ลู่อี้กำหมัดแน่น ไม่ใช่นางไม่มีทางเป็นนาง อูจั่วเพิ่งชันสูตรร่างกายของซูถิงเจิ้งเสร็จและกำลังจะเขียนรายงานผลการชันสูตรให้ลู่อี้แต่ใต้เท้าลู่และคนของเขากลับนำศพสตรีอีกคนหนึ่งเข้ามาก่อนเมื่ออูจั่วเห็นสีหน้าของลู่อี้จึงเร่งชันสูตรด้วยความรวดเร็ว ฟ่านหยวนซีรุดมาหลังจากได้ยินข่าวเห็นเพียงลู่อี้ยืนอยู่หน้าห้องชันสูตรศพด้วยสีหน้าสงบนิ่งทว่าฟ่านหยวนซีทราบดียิ่งคนผู้นั้นสงบนิ่งเพียงใดหากระเบิดออกมาเกรงว่าผืนพิภพคงต้องสั่นสะเทือนเป็นแน่ เจ้าทำอะไรฟ่านหยวนซีมองจือเชียนที่กำลังจะเข้าไปหาลู่อี้จึงเอ่ยห้ามหากเจ้าไม่อยากตายโดยไม่รู้ตัวอย่าได้เอ่ยสิ่งใด ตอนนี้ปล่อยเขาไว้เพียงลำพังจะดีที่สุดเจ้ามีเรื่องอะไรก็ว่ามาจวินจู่ฟื้นแล้วขอรับจือเชียนเอ่ย ข้าจะไปพบนางฟ่านหยวนซีกล่าวนำทางไป ฟ่านซือโยและหลีหวังเฟยกอดกันร้องไห้สะอึกสะอื้นหลีหวังเฟยพร่ำบ่นฟ่านซือโยที่โง่เขลาเชื่อคำลวงของผู้ร้ายถึงขั้นทำให้ตนเองเกือบตายผู้เป็นจวินจู่ได้แต่กล่าวตำหนิตนเองเสียใจที่ทำเช่นนั้นลงไปบอกว่าตนช่างหูเบาหลงเชื่อถ้อยคำที่เป็นดั่งน้ำผึ้งอาบยาพิษของผู้อื่นถึงได้ต้องทุกข์ทนเช่นนี้ บ่าวรับใช้แจ้งว่าท่านอ๋องมาแล้วหลีหวังเฟยกำลังจะกล่าวว่าสตรีบุรุษไม่อาจใกล้ชิดกันแต่กลับเห็นฟ่านหยวนซีนำจือเชียนเข้ามาพอดี หลีหวังเฟยขมวดคิ้วแต่นางรู้ว่าคนเข้ามาแล้วหากไล่ออกไปจะกลายเป็นการล่วงเกินคนโมโร่ยผู้นี้อย่างไรเสียทั้งสองคนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันจะมาเยี่ยมก็ไม่นับว่าผิดอันใด จะวินจู่ท่านเป็นอะไรหรือไม่ฟ่านหยวนซีนั่งลงบนม้านั่งฝั่งตรงข้ามโดยไม่ต้องรอให้เชิญหลีหวังเฟยเห็นเช่นนี้ก็ไม่สบอารมณ์ยิ่งกว่าเดิม นางเอ่ยด้วยสีหน้าเย็นชาจงอ๋องมีเรื่องอะไรหรือ แน่นอนฟ่านหยวนซีเอ่ยข้ามาที่นี่เพื่อถามจวินจู่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจวินจู่รอดพ้นจากความตายแล้วคิดว่ามีเรื่องมากมายที่อยากจะกล่าวตอนนี้ใต้เท้าลู่ยังไม่ว่าง ดังนั้นข้าจะมาถามแทนเขา ข้าไม่รู้ฟ่านซือโยกล่าวข้าถูกวางยาจากนั้นจึงหมดสติไปพอฟื้นขึ้นมาก็นอนอยู่บนเตียงที่บ้านแล้ว ท่านไม่รู้ว่าถูกแขวนอยู่บนขื่อคานบ้านที่อีกเพียงนิดก็จะตายแล้วอย่างนั้นหรือฟ่านหยวนซีเอ่ยถาม ไม่รู้ ซูถิงเจิ้งตายแล้วท่านคงรู้กระมัง ฟ่านซือโยสะดุ้งไปทั้งตัว หลีหวังเฟยกอดนางเอาไว้พร่ำปลอบประโลมธิดาไม่ต้องกลัวกลัว นางมองฟ่านหยวนซีจงอ๋องโยหรานกำลังหวาดกลัวท่านอย่าถามกระตุ้นนางอีกเลย นางบอกว่าไม่รู้ก็หมายความว่าไม่รู้ พวกท่านถามนางไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา นางและซูถิงเจิ้งผู้นั้นมีความสัมพันธ์กัน บัดนี้กลับกล่าวเพียงไม่รู้รู้นั่นไม่สายไปหน่อยหรือไร ข้าไม่ได้มีสัมพันธ์กับเขาฟ่านซือโยปฏิเสธ ไม่มีเช่นนั้นได้โปรดอธิบายมาเหตุใดท่านและเขาถึงได้แขวนคออยู่บนขื่อคานบ้านสกุลซูหรือจะบอกว่านี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายบูชารัก ข้าไม่ได้ทำฟ่านซือโยคว้ามือหลีหวังเฟยท่านแม่ข้าไม่ได้ทำจริงๆถึงแม้ข้าจะชมชอบเขาอย่างไรก็ไม่อาจจากท่านและท่านพ่อไป ข้ารู้ หลีหวังเฟยปลอบนาง หลีหวังเฟยเอ่ยว่าท่านหมอกล่าวว่าโยหรานสูดยาเข้าไปเป็นจำนวนมาก หากนางไม่ได้รับการช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันเกรงว่าคงจะตายไปแล้ว ตอนนี้นางต้องพักผ่อน ในเมื่อท่านถามแน่ชัดแล้ว เช่นนั้นก็อย่ารบกวนนาง ฟ่านหยวนซีออกมาจากห้องสั่งการให้คนของตนไปเรียกท่านหมอที่รักษาฟ่านซือโยมา ท่านหมอตอบคำถามของฟ่านหยวนซีจะวินจูสูดยาผงเข้าไปจำนวนมากขอรับบนคอของนางมีร่องรอยชัดเจน เห็นได้ชัดว่าถูกคนนำขึ้นไปแขวนคอ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเอ่ยถามแน่นอนว่าจะวินจู่ผู้นี้ถูกคนนำขึ้นไปแขวนคอนางไม่มีทางที่จะฆ่าตัวตายบูชารักจริงๆหรอก การสอบถามฟ่านซือโยไม่ได้เบาะแสใดๆเพิ่มขึ้นมา หลังจากที่นางถูกคนทำให้หมดสตินับแต่นั้นก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอีก นางตกเป็นเหยื่อจนกระทั่งลู่อี้และคนอื่นๆมาช่วยเอาไว้ ช้าก่อน ฟ่านหยวนซีหยุดลูกน้องตนไว้ จะไปนำเสื้อผ้าที่จวินจู่เปลี่ยนมาหากนางไม่ยอมมอบให้ก็บอกว่าข้าเป็นคนสั่งต้องการนำไปตรวจสอบ ลูกน้องของเขานำเสื้อผ้าของฟ่านซือโยกลับมาให้ ฟ่านหยวนซีตรวจดูยกขึ้นมาแต่จมูกลองดมกลิ่น ผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคนก้มหน้าลง แซงทำเป็นมองไม่เห็น ถึงแม้จะรู้ว่าท่านอ๋องทำเพื่อตรวจสอบคดีทว่าเมื่อเห็นการกระทำนี้ของเขา จึงอดที่จะคิดไปในทางที่เลวร้ายไม่ได้ ฟ่านหยวนซีถามว่าลู่อี้อยู่ที่ใดจากนั้นจึงปรีไปพบอีกฝ่าย ลู่อี้กำลังพูดคุยกับอู่จั่ว ฟ่านหยวนซีก้าวเข้าไปอย่างแผ่วเบาเขาค่อยๆเดินเข้าไป สตรีผู้นี้อายุประมาณ20ปี นางได้รับบาดเจ็บหลายแห่งจากการถูกทุบตีตายจากการจมน้ำได้รับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก่อนที่จะตายมีคนกดศีรษะนางลงในน้ำ สตรีผู้นี้เคยคลอดลูกมาแล้ว อีกทั้งยังไม่ใช่เพียงหนึ่งหากดูจากร่างกายของนาง เมื่อ1 ปีก่อนคงผ่านการคลอดลูกมาหนึ่งคน ฟ่านหยวนซีหันไปมองลู่อี้ เงื่อนไขเหล่านี้ล้วนตรงกันกับมู่ซือวิทุกประการ เหตุใดเขาจึงฟังถ้อยคำเหล่านี้ได้อย่างใจเย็นถึงเพียงนี้ ข้าอยากเห็นร่างกายนางด้วยสายตาตัวเอง ลู่อี้เอ่ยด้วยความเยือกเย็น ใต้เท้าเชิญเข้ามาข้างใน ผู้เป็นอู่จั่วเอ่ยอย่างนอบน้อม ฟ่านหยวนซีรออยู่ข้างนอก ไม่นานนักใต้เท้าลู่ก็ออกมา ฟ่านหยวนซีมองสีหน้าของอีกฝ่าย เจ้า ไม่ใช่นาง ลู่อี้กล่าว ไม่ว่ารูปร่างจะเหมือนกันเพียงใด ผลชันสูตรจะสอดคล้องกันเพียงใด หรือต่อให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องประดับให้เหมือนทุกระเบียดนิ้วร่างกายก็ไม่อาจโกหกในฐานะสามีของนางข้ารู้จักร่างกายภรรยาดีกว่าผู้ใดข้าจึงอยากยืนยันด้วยตาตนเองคนผู้นั้นคงคิดไม่ถึงว่าข้าจะกล้าดูศพของสตรี ข้ารู้ว่าคนที่เป็นต้นไม้เงินต้นไม้ทองอย่างเถ้าแก่เนี้ยมู่คนผู้นั้นต้องไม่ยินดีข้าเป็นแน่ฟ่านหยวนซีกล่าวพวกเขาหลอกเอาเงินคนอื่นเพื่อการใดแน่นอนว่าเป็นเพราะขาดเงินทักษะอย่างอื่นของเถ้าแก่เนี้ยมอาจจะดาดดื่นทั่วไปทว่านางเก่งกาจเรื่องหาเงินเป็นที่สุด ไม่ผิดเขาต้องการหลอกข้าให้ข้าคิดว่าฮูหยินของข้าตายไปแล้ว เช่นนี้ข้าจะได้เลิกตรวจสอบทว่ายิ่งเขาพยายามมากเท่าไหร่เขายิ่งเผยตัวออกมามากเท่านั้น ข้าว่าข้าพบเบาะแสใหม่แล้ว 1. อู่จั่วคือเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพในสมัยจีนโบราณ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 462 เขาไม่มีทางตกหลุมพราง เขาไม่มีทางตกหลุมพราง มู่ซือวิมองชายใส่หน้ากากตรงหน้า จากรูปร่างและดวงตาเห็นได้ชัดว่าเขาอายุไม่มากนักอายุประมาณ20ต้นๆดูจากท่าทีที่สง่างามและสูงสักแล้วพื้นเพของเขาย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ชายผู้นี้พยายามดัดแปลงเสียงตนเอง ทว่าบางอย่างก็แสดงออกมาจากกระดูกดำหากมาจากจิตใต้สำนึกใช่ว่าอยากจะปลอมแปลงอย่างไรก็สามารถปลอมแปลงได้ สถานที่แห่งนี้เป็นเรือนหลังเล็กๆซึ่งอยู่ห่างไกลยามกลางวันเต็มไปด้วยเสียงนกร้องยามกลางคืนคลอเคล้าไปด้วยเสียงหรีดริ่งเรไร ดังนั้นจะต้องเป็นชนบทไม่ใช่ในเมือง ชายสวมหน้ากากที่นั่งอยู่ตรงหน้ามู่ซื่ออวีมองนางนิ่ง หาหากเจ้าอายุน้อยกว่านี้สัก 2-3 ปีและยังไม่ได้แต่งงานคุณชายผู้นี้อาจตกหลุมรักเจ้าไปแล้ว เจ้าเป็นสตรีที่น่าสนใจยิ่งนัก น่าสนใจยิ่งกว่าสตรีอื่นใดที่เคยได้พบ มู่ซืออวีเอ่ยด้วยความสงบข้าไม่สนใจคนวิปริตเจ้าขังข้าไว้ที่นี่คิดจะทำอะไรกันแน่ คุณชายผู้นี้อยากรู้นักว่าใต้เท้าลู่ที่เก่งกาจถึงเพียงนั้นจะหาฮูหยินของเขาพบหรือไม่หรือเมื่อเขาเห็นศพนั่นแล้วคงจะจำไม่ได้แล้วฝังนางเพราะคิดว่าเป็นเจ้า สามีของข้าฉลาดกว่าเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่า เขาย่อมไม่ทำผิดพลาดโง่ๆเช่นนั้นเอาอย่างนี้ เจ้ามาทำข้อตกลงกับข้าดีหรือไม่ เจ้าเป็นนักโทษของข้า ยังอยากทำการค้ากับข้าอีกหรือ ลองว่ามาดูสิหากคุณชายผู้นี้สนใจบางทีอาจตกลงรับปากเจ้า เจ้าขาดเงินอยู่กระมัง ที่เจ้าวางแผนหลอกลวงคนพวกนั้นก็เพื่อเก็บรวบรวมเงินจำนวนมหาศาลในเมื่อเจ้าขาดเงินไม่สู้ปล่อยข้าไปเล่าข้ารับรองว่าจะให้เงินเจ้าเท่าที่ต้องการ ถึงคุณชายผู้นี้จะโง่เพียงใดก็รู้ว่าการเก็บแม่ไก่ออกไข่ทองคำมีประโยชน์กว่าเก็บไข่ทองไว้ไม่ต้องรีบร้อนไปอีกไม่กี่วันข้าจะพาแม่ไก่ออกไข่ทองคำอย่างเจ้าไปจากที่นี่ เจ้าจะได้ทำงานหาเงินให้ข้าอย่างซื่อสัตย์ภักดีแน่ไม่ต้องห่วง สายตาของมู่ซือวิจับจ้องอยู่ที่เท้าของเขา คนเราสามารถสวมใส่หน้ากากเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ทว่ารองเท้าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มักจะถูกละเลยมากที่สุด เมื่อมู่ซือวิเห็นรองเท้าของเขาแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าพวกมันมาจากที่ไหนและคนเช่นใดที่จะสามารถซื้อพวกมันได้ นางต้องหาทางหลบหนีออกไป คนผู้นี้ไม่อยู่ที่นี่ในตอนกลางวันเขาจะมาปรากฏตัวเพียงกลางคืนเท่านั้น ดังนั้นช่วงเวลาเดียวที่นางจะใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้ได้มีเพียงตอนกลางวันเท่านั้นณจวนหลีอ๋องฟ้านหยวนซีนั่งอยู่ตรงข้ามลู่อี้ส่วนลู่อี้ยืนอยู่หน้าโต๊ะตัวหนึ่งเบื้องหน้าเขามีศิลปะภาพอักษรมากมาย และมีสองสามคำที่ชายหนุ่มเพิ่งเขียนลงไป ท่านคิดว่าคนผู้นั้นและคนที่เขียนศิลปะภาพอักษรเหล่านี้เป็นคนเดียวกันหรือไม่ ลู่อี้เอ่ยถามฟ้านหยวนซี ฟ้านหยวนซีโน้มตัวไปใกล้ๆเทียบตัวอักษรที่แตกต่างกัน ดูเหมือนจะเป็นคนคนเดียวกันเขียน ภาพอักษรเหล่านี้เป็นของซูถิงเจิ้งข้าพบคำเหล่านี้บนผนังคุกน้ำ สิ่งที่พบบนผนังด้านนอกคุกน้ำเป็นข้อความท้าทายข้า ซึ่งเขียนโดยคนที่จับตัวมู่ซือวี่ไป ดังนั้นคนที่เขียนตัวอักษรเหล่านี้คือซูถิงเจิ้งหรือ มิใช่ ลู่อี้เอ่ย ถึงแม้จะเลียนแบบได้คล้ายคลึงกันมาก ทว่าแต่ละคนมีความเคยชินในการเขียนไม่เหมือนกัน แม้จะพยายามเลียนแบบอีกคนมากเพียงใดอย่างไรก็ยังคงหลงเหลือความแตกต่าง ในเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าตรวจสอบพบอะไรหรือไม่ อักษรนี้ไม่เลวทั่วทั้งเมืองหลีมีคนที่เขียนตัวอักษรได้ยอดเยี่ยมเช่นนี้ไม่มาก ข้ารู้มาว่าซูถิงเจ้อในวัยเยาว์โดดเด่นไม่น้อย สหายที่คบหาล้วนแล้วแต่มีความสามารถข้าให้คนไปตรวจสอบคนเหล่านั้นและสั่งให้พวกเขาเขียนคำเดียวกัน กลายเป็นว่าไม่มีแม้แต่เพียงผู้เดียวที่เข้าข่ายคนที่ข้ากำลังตามหา คนผู้นี้ต้องการเงินแต่เขาจะนำเงินมากมายเพียงนั้นไปทำอะไร ฟ่านหยวนซีกล่าวหากเขียนอักษรเช่นนี้ออกมาได้ คนอย่างนี้ต้องไม่ใช่คนไร้ชื่อเสียงในเมืองหลีอย่างแน่นอน ทั่วทั้งเมืองหลีเจ้าล้วนตรวจสอบคนเหล่านั้นหมดแล้ว ยังจะมีผู้ใดที่มีความสามารถเช่นนี้อีก ยังมีอีกคนลู่อี้เอ่ยคนผู้นั้น มีความสามารถยิ่งกว่าคนเหล่านี้ทว่าจะต้องไม่มีผู้ใดสงสัยเขาแน่นอน ท่านชายโม่ฟ่านหยวนซีเอ่ยสกุลเจ้าไม่ได้ขาดแคลนเงินทอง ใช่ สกุลเจ้ามีหน้ามีตาในเมืองหลีแน่นอนว่าย่อมไม่ขาดแคลนเงินทองทว่าจิตใจคนยากแท้อย่างถึงผู้ใดจะรู้ว่าท่านชายผู้หนึ่งกำลังทำสิ่งใดลับหลัง ครั้งแรกที่ข้าพบคนผู้นี้ก็รู้สึกว่าเขาไร้ที่ติเกินไป ไร้ที่ติถึงขนาดไม่มีผู้ใดแม้แต่คนเดียวในเมืองหลีเอ่ยถึงเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเขาราวกับยกย่องบูชาท่านชายผู้นี้เป็นพระเจ้าทั้งหมดดูจงใจเกินไป ลู่อี้ไปหาหลีหวังเฟยเอ่ยถึงเรื่องที่ตนต้องการตรวจสอบท่านชายโม่ เหตุใดจึงต้องการตรวจสอบโม่เอ๋อหลีหวังเฟยเอ่ยขึ้นด้วยความขุ่นเคืองโม่เอ๋อเป็นเด็กที่ดีผู้หนึ่งเรื่องเช่นนี้เขาไม่มีทางเกี่ยวข้องเป็นอันขาด ลู่อี้เอ่ยเสียงเรียบฮูหยินของข้าเป็นตายร้ายดีอย่างไรไม่อาจรู้ได้ เพียงแค่สอบถามทั่วไปเท่านั้นคงไม่มากเกินไปกระมัง เหตุใดจะไม่มากเกินไปร่างของฮูหยินหาพบแล้วไม่ใช่หรือในเมื่อพบแล้วเช่นนั้นก็หาวิธีจับตัวคนสังหารเด็กอย่างโม่เอ๋อผู้ใดกล้าบอกว่าไม่ดีบ้างเนี่ยท่านต้องตรวจสอบเขาอีกไม่นานเขาก็ต้องเข้าเมืองหลวงไปสอบขุนนางแล้ว การสุ่มตรวจสอบของเจ้าจะกลายเป็นรอยด่างพร้อยในชีวิต มันส่งผลกระทบเลวร้ายต่อเขา ข้ารู้แล้วลู่อี้เอ่ยลาในเมื่อหวังเฟยเอ่ยเช่นนี้ข้าก็ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอีก ลู่อี้ไปพบหลีอ๋องอีกครั้ง หลีอ๋องไม่ได้ร้อนรนเท่าหลีหวังเฟยทว่ากลับเต็มไปด้วยคำชื่นชมที่มีต่อท่านชายโม่ ลู่อี้เพียงแค่มาทดสอบปฏิกิริยาของจวนหลีเมื่อเห็นท่าทีเช่นนี้ของหลีหวังเฟยและหลีอ๋องในใจเขาก็พอมีข้อสรุป ท่านอาหวัง ยานี้ช่วยรักษาอาการปวดขาของท่านได้ใช้มันก่อนเถอะหากใช้ได้ผล ครั้งหน้าข้าจะนำมาให้ท่านอีก เอ่ยถึงโจโฉโจก็มาท่านชายโม่ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือปรากฏตัวขึ้นในจวนหลีอ๋อง คนผู้นี้แต่งกายด้วยชุดขาวบรรยากาศรอบกายโดดเด่นรูปโฉมสง่างามแผ่ประกายอยู่เหนือเรื่องทางโลกทั้งปวงอันสูงส่งออกมา พ่อบ้านหวังได้รับยาจากท่านชายโม่ น้ำตาไหลออกมาด้วยความซาบซึ้งใจ คุณชายช่างดีต่อข้ายิ่งนัก บ่าวเฒ่าคนนี้ไม่รู้ว่าควรตอบแทนท่านอย่างไรดี ท่านอาหวังไม่จำเป็นต้องเกรงใจ ท่านเห็นข้ามาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ก็นับว่าเป็นผู้อาวุโสของข้าคนหนึ่งข้ารู้ว่าท่านหลงเหลืออาการปวดขาเพราะช่วยท่านน้าหญิงเมื่อหลายปีก่อนข้ารำลึกถึงอยู่เสมอครั้งนี้ผู้น้อยบังเอิญได้ยาดีรักษาโรคปวดขามา จึงนำมาให้ท่าน ขอบคุณคุณชาย ท่านชายโม่สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังมองตนจึงมองไปทางสายตานั้นเมื่อเห็นลู่อี้ก็พยักหน้าให้เขาอย่างเป็นมิตร คุณชายเจ้าลู่อี้เรียกเจ้าจือโม่ที่กำลังจะจากไปเอาไว้ เจ้าจือโม่หยุดฝีเท้าประกบมือทักทายแล้วเอ่ยถามใต้เท้าลู่มีเรื่องอะไรหรือ คุณชายเจ้ามาพบจวินจู่หรือ ใช่แล้ว ได้ยินว่าน้องหญิงได้รับความตระหนก ดังนั้นสีหน้าของเจ้าจือโม่เต็มไปด้วยความรักน้องหญิงถูกประคบประงมตั้งแต่ยังเล็กเคยเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้ที่ไหนกันหวังว่าภายหน้านางจะจดจำบทเรียนครานี้ได้ ได้ยินว่าหวังเฟยตั้งใจจะมั่นหมายให้จวินจู่กับท่าน เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นแล้วคุณชายเจ้ายังยินดีมาเยี่ยมนาง ช่างเป็นสุภาพบุรุษเสียจริง น้องหญิงไม่มีความรู้สึกระหว่างบุรุษสตรีต่อข้าข้าก็เห็นนางเป็นน้องสาวหากนางยินดีแน่นอนว่าข้าย่อมรักคอยดูแลนางหากนางไม่ยินดี เช่นนั้นข้าก็จะหาสามีที่เหมาะสมให้ อย่างเช่นซูถิงเจิ้งหรือ เจ้าจือโม่มีท่าทีประหลาดใจนี่หมายความว่าอย่างไร ได้ยินว่าซูถิงเจิ้งและคุณชายเจ้าเป็นสหายร่วมเรียนกันลู่อี้เอ่ยข้าคิดว่าพวกท่านคงคุ้นเคยกับอีกฝ่ายเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ